สิ่งที่พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิท,ทำไม่ได้โดยธรรมชาติทิ่ขุทั้งหลายฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการเหล่านี้มีอยู่หกประการเหล่าไหนาเล่าหกประการคือผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจเข้าถึงสังขารไรๆโดยความเป็นของเที่ยงผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจเข้าถึงสังขารไรๆโดยความเป็นของสุข ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจเข้าถึงธรรมะไรๆโดยความเป็นตัวตนผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจกระทำอนันตริยกรรมผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจหวังการถึงความบริสุทธิ์โดยโกตุหละมงคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจสแสวงหาทักษิเนยะบุคคลภายนอกจากศาสนานี้ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แล ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการ